สวัสดีสิ สวัสดีสิ
ทำไมไม่เห็น
ก็ดูตัวกะ
มันดูยังไง
ก็หันกล้องไปรอบ เนี่ย
หน้าใกล้มาก
สวัสดีสิ
ไม่อุ้ย
บายบุย
อุ้ยทำไม
บายบุย <laughs> วันนี้มากินทับทิมกรอบ ไม่ไหนวะ นี่ ทับทิมกรอบนี่ เห็นไหม นี่
อันนี้ไปไหนมา
เดินมา
เพื่อนมา
แม่บอกไปเหมือนเดินมาแม่บอกจะกลับค่ำ
ตอนนี้กี่โมง
3 ทุ่ม
ไปกี่โมง
บ่าย 6 โมงเลิกคอนประมาณครึ่งชั่วโมง
คอนคืออะไร
ขับรถครึ่งชั่วโมงอะ
เหมือนคอนคืออะไร
แล้วเลิกคอนอีก
คอนคืออะไร
คอนเทคตา ครึ่งชั่วโมง
จ้ะ
แล้วกินข้าวอีก
คืออะไรอีก
ซื้อยำอีกยำเม
คืออะไรอีก
ผัดไทยให้น้อง เลยไปแวะโต้รุ่งซื้อของหวานมานะ ไปละบ๊ายบาย
อะไรอีกยังไม่หมด
ไปยังไม่หมดอีกเหรอ วุ้นเส้นไงกินข้าวหนมเส้น
ไม่ใช่
ซื้ออาหารหนูมาอีก ของสำลีสำราญแล้วก็โดเน่โดนัทนะ หมดละบ๊ายบาย
ไม่หมด
ยังไม่หมดอีก อ๋อน้ำเปล่า น้ำแตงโมอีก วันนี้ทำบุญด้วยซื้อน้ำเปล่า
โกรธ
คุณตา
โกรธถ้ายังไม่ตอบโกรธจริงๆด้วย
ฮะ บายบ๊ายบายต้องไปทำภารกิจนะ
ไม่ ยังไม่หมด
เสื้อใหม่ ซื้อใส่เลย ดูเหมือนกัน
ทำไมโชว์จักรแล้ทำไม
นะดูเหมือนกัน
ทำไมต้องกดจุดตรงนั้นอ่ะ เหมือนกันไหมไง เหม็นทำไม
หอม
เหม็นไม่หอม
ไม่โกรธละนะ หาย หายเร็ว หายหน่อยนะ
หายแล้วมาถ่ายเหว่งทำไม
ไป
บุยชี
บุยบุย
บุยจุบกัน
ฮะ
จุบดีๆสิ บ๊ายบาย